สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีปีใหม่ครับมื้อนี้พาพี่น้องมารอตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตรงนี้ก็ตั้งทุกวัน ทุกวันเสาร์ครับตอนเช้าพี่น้อง เส้นทางระหว่างปากคาดไปโซ่พิสัยอยู่ซ้ายมือครับห่างจากหอนาฬิกามาสองกิโลเมตรครับอันนี้เสียแหล่แล้วครับนี่เป็นเสียแล้วจุมือนี่พ่อแหล่แล้วครับ เมื่อบ่เป็นเสียเสร็จแล้วว่าตัวแรกแห้งมันครับในห้อยใจครับเรามีอยู่สามตัว กล้วยกล้วยน้อยขวบหนึงนี่แหละเนาะ ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะครับนี่ กล้วยบ้านๆบ่ฮึ เนาะบ้านๆนี่เนาะ สำรวจให้พี่น้องเบิ่งครับเกิดพี่น้องที่ปล่อยสิได้ฮู้ครับสิบ่ต่างกันหลาย ห้างไม่ถ้าได้ตัวผู้ตัวเนียนในห้อยใจนี่
ตัวละเจ็ดพันครับ
ตัวละเจ็ดเสียบ ประมาณสิบเดือนไปห้าปีหนึงนี่แหละครับนี่ เจ็ด เจ็ดสิบหน่อยเด้อพี่น้องนี่
เจ็ดพันเดือนก็ได้ตัวเมียน่ะ
ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ก็สิตัวนี้ก็สิขวบหนึงอยู่ตัวนี้ห้าสิบหน่อย เออนี่ตัว ครับนี่ ตัวนี้ก็แปดสิบพี่น้องนี่ เพื่อเป็นบ้าน ครับ
แม่ลูกกันเช่าหา
โอ้เดี๋ยวเด้อนี่ตัวนี้แปดสิบพี่น้อง ส่วนตัวนี้เศร้าหาลูกตัวผู้ น่าจะลูกซี่ลูกลูกซี่อยู่ได้เดี๋ยวน้องเนาะหายใจเนาะ เม็ดสามสิบได้อยู่ เม็ดสามสิบอยู่ ตัวนี้ก็เป็นต้องเอาไปเลี้ยงอ้าวเบอร์โทรศัพท์ในห้อยใจเฮาศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
เจ็ดเก้าห้า
ครับ
หกสามสองเจ็ด
ครับเอามันมาเด้อครับเด้อ มาพอแล้วครับ ในห้อยเจ้าของสนามครับ
ครับสองตัว
ตัวละ
มีลูกแล้วนี่
ตัวตัวละสิบสอง
ตัวละสิบสอง
คู่นี่เศร้าหาเอาเบอร์โทรศัพท์กัน
ศูนย์หกสี่
ครับ
หกหกสามเก้าแปดสามแปด
เอาถ้าพี่น้อง
ลดได้ลดได้อยู่
เออเศร้าหา
อ่า
ถ้าพี่น้องเพิ่นเอางัวเอาควายมาเข้าตลาดว่าว่า
อืม
แนะนำให้พี่น้องเพิ่นแนะแนวใด
ฮะ
ถ้าพี่น้องเพิ่นเอางัวเอาควายมาเข้าตลาด
เอามาเข้าตลาดนี่ก็บ่ได้เสียก่อนขายตัวใดขายตัวใดจึงขายเสียห้าสิบบาท
อืม ครับก็ส่งส่งส่งเสริมให้พี่น้องเนาะ
ใจมาเลยครับ ส่งเสริมให้พี่น้อง
เออมาขายเองเลยบ่ต้องผ่าน
รับส่ง
บ่ต้องผ่านในห้อย
อืม
อืมเอาเอาเบอร์โทรศัพท์ได้ยังฮึ
ได้แล้วองค์ยานี่บอกแล้ว
ลงสวน
อย่ามีงัวมีควายก็โทรมาเบอร์นี้นะครับเด้ออยากขาย
เออ
อ่าควายงัวผมซื้อเบิดผมเป็นเจ้าของตลาดที่นี่ล่ะ
ครับ ครับตัวนี้ตัวที่ออกแล้วว่าที
ตัวนี้สิออกแล้วนี่
บ้านเขาคือ
อีกเดือนเดือนหน้า
คือจะทับกันเป็นบ้านเนาะเขาแล้วเนาะ
เออถ้าเพื่อนบ้านแต่ว่า
บ้านบ้าน
พอมันก็ใหญ่อยู่เด้
อืมเป็นบามันบ่
พอมันใหญ่แล้ว
เป็นว่ามันลูกผสมบ่
นี่ประมาณเดือนหนึ่ง
เออเอาเอาโอเคโอเคครับ
อืมเอาเอา
ในห้อยจันทร์
เออ
ในห้อยจันทร์มีอยู่สองตัว ตัวแม่หมดบ่ครับนี่
แม่เบิด
อันแต่ละตัวปล่อยจังไดแต่ละตัว
อยากได้ตัวละหมื่นเอ็ด
ตัวละสิบเอ็ด
เออ
สองตัวสิบสอง
แม่น
เอาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
สามหนึ่งสาม
ครับ
แปดเก้าห้าเก้า
ครับ ไอ้ทองว่างเบิดบ่
เออ
อืมครับเดี๋ยวย่างไปเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นกัน
เอาเด้อเดือนเดือนเดือน
ตัวที่สิบเอ็ดพี่น้องนี่ครับนี่ คุยกันได้ ไทยกลาง ออกไปเรื่อยเนี่ยผสมผสานกันไปเนาะซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับอ๋อโอเคครับมันนอนครับมันของผู้ใดฉะนั้น
ของในใจ
คือกันในนี่เนาะ
ครับไก่ครับไก่ครับ
มีไก่โอ้ไก่
เอออันนั้นไก่อันนี้ไก่ครับ
ไก่โอ้ แม่ลูก
โอ้ยครับผม
ลูกตัวผู้
ตัวแม่ครับแม่ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
โอ้บานวันในท้องเพิ่นมีบ่หรือว่าท้องว่าง
โอ้โหจักได้บัตร
ปล่อยเท่าใดบาดนี้
เห็นบอกครับมองที่ปล่อยเศร้าสามครับ
โอ้ห้องไว้เศร้าสาม
ครับต่อได้หมดเมื่อ
บ่บ่โทรศัพท์เจ้าได้ยังเหรอ
ได้ตัวเนาะจน
ได้ไปแล้วเนาะมันบ่
เออจนขั้นเอาแล้ว
<laughs> ไอ้คลิปนี่ไหมได้ยังพี่น้องได้ยังยัง
บอกเพิ่นโทรมาเลยอยู่เด้
บ่เอาขอขอไม้เนี่ยครับพี่น้องเพิ่นเป็นเขามาใหม่ศูนย์
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เก้าห้าสี่เจ็ดสี่สองหนึ่ง
ครับตัวนี้งามเลยเนาะลูกเพิ่นบ่แม่นนั่น บามันบ่
ครับลูกผสมเทียมมาเด้
ผสมเทียมเทียมสมหลอด
สองพันหามาเด้
เออเนาะ
ครับซีไว้ซีไว้
บ่แม่น บ่แม่นบ่ซีไว้เลื่อน
อยากได้เก้าพันหาลูกมัน
เออครับเฉพาะลูกมันน่ะเนาะ
ครับครับ
งามงามทีหลังแม่นี่ส่งลูกดีเนาะ
อ่า ไม่ได้ก่อน อ๋อครับ
เอาคลิปคลิปนี้ผม
ครับ
กับท่านสจปิยะกับได้ห้อยไก่
ครับ ครับ
อำลาไปจากไปก่อนพี่น้องครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ